แม้ว่านายพงเทพจารุอัมพรพันธ์รองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมจะอธิบายปัญหาการจัดการขยะชุมชนและขยะอุตสาหกรรมในประเทศไทยที่เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญและต้องหาแนวทางในการจัดการที่ถูกต้องก่อนที่ปัญหาจะทวีความรุนแรงจนไม่สามารถแก้ไขได้แต่แนวทางหลักที่ใช้ในการจัดการขยะปัจจุบันคือการฝังกลบเผาและนำไปทำปุ๋ยหมักซึ่งเป็นวิธีที่มีข้อเสียหลายอย่างและกรมโรงงานจะเร่งแก้ปัญหาที่ชาวบ้านมีความกังวลเป็นอันดับแรก
ในในเรื่องของกาก นะฮะกากอุตสาหกรรมที่เป็นอันตรายนะฮะ กับอุตสาหกรรมที่ไม่เป็นอันตรายแต่ว่ามันก็เอาไปใช้ประโยชน์โดยตรงไม่ได้เนี่ยเราก็มีการจัดการนะครับ นะฮะโดยผ่านกระบวนการในการอนุญาตกระบวนการในการอนุญาตเนี่ยนะฮะก็จะมีการพิจารณาในเรื่องของหลักวิชาการนะครับ นะฮะแล้วก็มีเรื่องของข้อกำหนดในเรื่องของประกาศต่างๆกฎกระทรวงต่างๆที่เป็นการ กำกับว่ากระบวนการในการจัดการในการอนุญาตนั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับนะฮะโรงงานพวกนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะบอกเป็นโรงงานประเภทหนึ่งร้อยห้ากับหนึ่งร้อยหกนะครับก็คือประเภทที่ของการคัดแยกขยะนะครับ จริงๆคงจะต้องเรียนว่ามันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของการผิดพลาดหรือว่าการตรงนี้นะฮะเขาก็คงมองว่านะครับในกรณีที่มีการทำ อี ไอ เอ มาแล้วรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีการตรวจสอบสภาพพื้นที่นะฮะแต่ก็มีกระบวนการในเรื่องของมาตรการในการ ป้องกันในการกำกับดูแลอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นในเรื่องการทำคันดินนะฮะ ในเรื่องของการมีบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับในเรื่องของการ มีปูพลาสติกสองชั้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ นะครับความหนาที่เพียงพอเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของการรั่วการซึมการ นะฮะ ปนเปื้อนที่จะลงสู่แหล่งน้ำหรือว่าลงสู่ดินได้
นายพงเทพอธิบายว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมมีการกำกับควบคุมติดตามและดูแลโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อสนับสนุนให้เกิดการจัดการกากอุตสาหกรรมให้เข้าระบบทั้งตามกฎหมายและหลักวิชาการด้วยการกำหนดยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมภาคอุตสาหกรรมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานสากล
จริงๆแล้วก็เราก็คงบอกว่าเนี่ยทำเลที่ตั้งเนี่ยนะฮะมันเป็นส่วนประกอบนะครับแล้วก็ในเรื่องของมาตรการในการป้องกันในการลดปัญหาผลกระทบต่างๆเนี่ยต้องดีพอตรงนี้มีการกำกับดูแลแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีในเรื่องของการมาตรการในการติดตามตรวจสอบคุณภาพต่างๆที่ผ่านมาที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะใช้คำว่าอย่างนั้นแต่ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้าใจว่าเป็นในเรื่องของเอ่อ การที่โรงงานเนี่ยจะขยายขึ้นมาในส่วนหนึ่งขยายพื้นที่ออกไปเพื่อทำในเรื่องของ กากอุตสาหกรรมที่เป็นอันตรายนะครับอันนั้นเนี่ยนะฮะก็เกิดความกังวลขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากให้มีก็เลยกลายเป็นที่ไปที่มาว่า ของเก่าก็ยังทำไม่ได้ดีนะฮะตรงตรงนี้อยู่ในเรื่องของกระบวนการทาง อี เอช ไอ เอ ฮะนะครับแต่ว่าในในปัญหาเฉพาะหน้าในผม นะครับสำหรับทาง ในในในความเห็นส่วนตัวของผมเองนะฮะในฐานะของฝ่ายราชการของกรมโรงงานเนี่ยเราอยากจะแก้ปัญหาในเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยยังกังวลอยู่นะฮะที่มีอยู่ในณปัจจุบันนี้เป็นลำดับแรกก่อนส่วนในเรื่องที่จะมีการขยายหรือไม่ขยายตรงนั้นเนี่ยเป็นกระบวนการที่จะต้องไปทำในเรื่องของรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยอีกครั้งหนึ่งก็คงจะต้องมีเวทีในการพูดคุยกันต้องเปิดใจคุยกันก่อนตรงนี้เนี่ยก็พยายามจะทำเป็นคณะกรรมการไตรภาคีนะครับเข้ามาหารือกันทางฝ่ายราชการอาจจะประกอบด้วยนะครับในส่วนของสำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับในส่วนของการนิคมแห่งประเทศไทยในส่วนของกรมโรงงานนะครับแล้วก็ในส่วนของประชาชนนะฮะก็อาจจะมีอบต.ร่วมด้วยแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการก็เป็นสามฝ่ายมานั่งคุยกันว่า
พิษและนำไปสู่การอยู่ร่วมกับชุมชนที่ยั่งยืนต่อไป
มาตราสามสิบเจ็ดเพื่อการแก้